ตอนนี้พัดลมติดแต่ลมที่ออกมาเนี่ยมันไม่มีความอุ่นนะ เนื่องจากว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานหนึ่งนาโนนะครับ เสียแน่นอนนะครับ นี่ อาการนี้เลยนะ หรือว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันไม่ปั๊มน้ำยาเข้าไปที่คอยล์เย็นนะครับผมเนี่ยนะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปท่าเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่คือเสียงคอมเพรสเซอร์เลยนะครับ นี่ ทำงานแล้วนะครับ คอยล์ร้อนอุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้คอยล์ร้อนอุ่นแล้วนะครับ นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ซ่อมนะครับ อาการแอร์ที่มีอาการดังต่อไปนี้นะครับผมนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนน่ะนอนนอนอยู่แล้วไฟมันตกครับ พอไฟมันตกทีนี้นะครับแอร์มันก็ปิดใช่ไหมครับ พอแอร์มันปิดทีนี้พอเราไปเปิดมาใหม่อ่ะ มันไม่เย็นครับ คือก่อนหน้าที่มันจะดับมันเย็นปกติเลยนะนะครับ ก็นะครับอาการก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อาการเครื่องผมที่มีปัญหาเนี่ยเป็นพอไฟตกนะครับ ที่บ้านไฟตกบ่อยนะครับ พอมันตกรอบนี้นะครับ ไม่เหมือนเดิมนะ พอเปิดมาใหม่ปุ๊บมันไม่เย็นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ให้ให้ดูนะครับว่าพอเปิดแล้วมีอะไรที่มันผิดปกติบ้างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะครับผมเปิดแล้วนะนะครับ ตอนนี้ unit ข้างในเนี่ยนะครับทำงานปกตินะครับ ไฟติดสองดวงปกตินะครับ นี่นะนะครับ ก็คือตัว unit ข้างในไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ มันมีปัญหาที่ตัว unit ข้างนอกนะครับผมนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว unit ข้างในเนี่ยมันสั่งงานให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะ เดี๋ยวเราไปดูคอมเพรสเซอร์ข้างนอกกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับก็เป็นอาการที่ผมบอกนะ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวพัดลมมันทำงานปกตินะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าตัวแผงข้างหลังหรือว่าตัวคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานนะ มันไอร้อนเนี่ย เจ้าไอร้อนเนี่ยครับ มันเลยไม่ระบายออกมาข้างนอกนะครับผมนะครับ มีปัญหาตรงที่คอมเพรสเซอร์นะ มันไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้นะ นะครับ ครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวเรารอนะ ไปแกะนะครับที่ outdoor unit กันนะครับ มาตรวจเช็คนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดฝาออกมานะนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเราไปลุยกันต่อเลยครับอาการที่ผมระบุไว้หรือว่าที่ผมแจ้งไว้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดแอร์แล้วนะครับผม indoor unit มันทำงานปกตินะ แต่ว่า outdoor unit เนี่ยมันติดแค่พัดลมนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะ อันนี้คือเป็นหลังจากที่ไฟตกนะครับ ผมย้ำก่อนนะว่าแอร์ผมไม่เคยเสียนะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะ ก็เดี๋ยวปิดปิดแอร์ก่อนนะครับ อ่ะปิดแอร์แล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับ อันดับแรกที่ผมสันนิษฐานเลยนะครับ ก็คือน้ำยาแอร์ไม่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เอ่อมันใช้งานได้ปกตินะครับผมนะครับ มันพวกน้ำยาแอร์เนี่ยเวลามันรั่วหรือเวลามันซึมเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ มันจะแบบค่อยๆไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็นแต่คอมเพรสเซอร์จะทำงานอยู่นะ แต่เคสเนี่ยคือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานเลยนะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดเอ่อตัวฝาของที่เป็นฝาปิดคอมเพรสเซอร์ข้างบนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไดอะแกรมนะมาไล่เช็คกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาเจ้าตัว ฝาปิดด้านบนนี้ขึ้นมานะครับ ข้างใต้นี้จะมีไดอะแกรมอยู่นะนะครับ โดยเจ้าฝาปิดนี้จะมีน็อตอยู่ห้าตัวนะ ก็คือด้านข้างตรงนี้สองนะ ฝั่งละสองนะครับ สาม สี่ แล้วก็มีตรงกลางนี้ตัวหนึ่งเป็นห้าตัวนะ ผมจะทำการแกะออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้ดูนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับพอเราเปิดฝาขึ้นมานะครับผมนะครับ เราก็จะเห็นนะในส่วนของผังวงจรนะ หรือว่าไดอะแกรมไฟฟ้านะครับ ของเจ้าตัวแอร์เครื่องนี้นะนี่นะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าไดอะแกรมเนี้ยนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ภายในมันทำงานยังไงนะครับผมอุปกรณ์ภายในไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ magnetic นะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็นแม็กเงียบนะหนึ่งตัว แล้วก็เป็น C สองตัวนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็มีฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับ แค่นี้เองทำงาน แล้วก็จะมีพัดลมกับคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งมันไล่ง่ายนะครับ แอร์ที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์มันไม่มีวงจรอะไรเยอะนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปไล่ให้ดูนะครับว่าไล่อาการเสียยังไงเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นไดอะแกรมนะที่อยู่ข้างหลังฝาปิดนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงว่าว่าทำไมนะครับผมถึงต้องเปลี่ยนเจ้าตัว capacitor นะครับผมนะครับ ก็จากที่เราดูเนี่ยแผนแผนผังวงจรเนี่ยอาการแอร์ของผมเนี่ยก็คือเวลาที่เปิดปุ๊บเนี่ยนะครับผมขออธิบายนิดนึงว่าตัวนี้ก็คือเป็นส่วนตรงนี้นะไปมองชัดๆนะครับ เนี่ยครับชุดนี้นะ ก็คือเป็นพัดลมที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ชุดนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น เป็นชุดคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้คอมนะ อันนี้เป็นแฟนนะครับ เป็นพัดลมนะครับผมนะครับ ซึ่งอตอนที่เราเปิดเครื่องปั๊บเนี่ยนะครับผมนะครับ แล้วพอไฟคอมเพรสเซอร์ที่คอยเย็นข้างในหรือว่า unit ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ มันขึ้นว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยพัดลมตัวนี้มันหมุนนะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในวงจรมันไม่มีอะไรเลยนะครับ เข้ามาถึงปุ๊บไอ้เส้นนี้นะครับ เส้นตรงนี้นะ ขั้วตรงนี้นะครับขั้ว ที บี เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่ตัวคอยเย็นส่งมานะครับ เข้ามาที่อันนี้เป็นแม็กเงียบนะ ตัวนี้ magnetic นะครับ magnetic นะครับ หรือว่าแม็กเงียบตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสวิตช์อะครับ เมื่อไหร่ที่มีสัญญาณมาส่งมาที่ขาหนึ่งนะครับ ของเจ้าตัวแม็กเงียบตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการ ปิดวงจรนะ ตรงนี้มันเปิดวงจรอยู่ มันก็จะปิดวงจรนะครับ ให้ไฟนะครับ จากไลน์นะครับ วิ่งเข้ามาที่คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็อีกเส้นเล็กๆที่เห็นเนี่ยวิ่งเข้ามาที่ตัวแฟนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของเคสผมเนี่ยก็คือพัดลมคอยล์ร้อนข้างนอกเนี่ยมันติดนะครับ เมื่อมีสัญญาณจากคอยล์เย็นส่งมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแม็กเนี่ยไม่เสียนะ เดี๋ยวผมอาจจะวัดให้ดูด้วยนะว่ามันไม่เสียจริงๆนะครับผมนะครับ เนี่ยมันไม่เสียนะครับ แต่ว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันไม่ทำงานนะ คือคอยล์ร้อนมันไม่ มันไม่ผลิตลมร้อนออกมา หรือว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันไม่ปั๊มน้ำยาเข้าไปที่คอยล์เย็นนะครับผมเนี่ยนะนะครับ ผมก็เลยสงสัยอยู่อย่างเดียวคือตัวนี้ครับ capacitor ตัวนี้นะครับ เพราะว่าชุดอื่นนะครับที่เราดูในไดอะแกรมเนี่ยมันปกติหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมอะไรมันก็วิ่งปกตินะครับ ก็มีแต่ตัวนี้นะครับ นี่ที่เราสงสัยนะ capacitor นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้นะ มาเปลี่ยนนะครับผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ยินเสียงก็คือคอมมันมันมีเสียงอืดๆนะ เวลาที่ ตัวพัดลมตัวนี้ทำงานก็คือคอมเพรสเซอร์มันจะทำงานด้วยใช่ไหมฮะนะครับคอมนี้ไม่มีเสียงอืดเหมือนกับว่ามันหมุนไม่ไปนะครับผมเนี่ยครับก็คือเป็นอาการต้องสงสัยนะที่มันบ่งชี้ว่า capacitor หรือว่าแคปรันเนี่ยอาจจะเสียได้นะครับผมอาจจะเสื่อมแล้วนะ เพราะว่าแอร์เครื่องนี้ของผมนะครับที่ผมใช้เนี่ยมัน ห้า ปีแล้วนะ ซึ่งนะครับ capacitor เนี่ยตัวใหม่ๆที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยว่าเป็น หมื่น ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้น หมื่น ชั่วโมงเนี่ยนะครับเราลองคิดง่ายๆนะ ปกติแล้วแคปรันเนี่ยนะครับสเปคส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นข้างกล่องที่เขาระบุที่มีมาตรฐานหน่อยนะ ก็จะเขียนว่าหมื่นหมื่นชั่วโมงนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาหมื่นชั่วโมงนะมาหาร ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นวันถูกไหมนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสิบหก วันนะครับ ผมตีว่า สี่ร้อยสิบหก วันนะ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานคอมเพรสเซอร์เนี่ย เวลามันถึงความเย็นเนี่ยมันก็จะตัดนะครับ ถึงแม้เราเปิด หก ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะตัดต่อหรือว่าคอมอาจจะทำงานแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะ หรือว่า สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมก็จะคูณ สาม เข้าไปนะนะครับ นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด วันนะครับ แล้วผมจะหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า นะ ก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ จะเห็นได้ว่าอายุการใช้งานมาตรฐานโดยทั่วไปแล้วที่ต้องทำงานได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีครึ่งนะ ผมก็ตีให้เหนียวๆเลย สี่ ปีถึง ห้า ปีนะครับ ซึ่ง แอร์ของที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้งานมา ห้า ปีแล้วนะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันไม่ได้ว่ามันมันไม่ทนนะ ซึ่งมันทนแล้วครับ แต่อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในระบบนิเวศของแอร์เราเนี่ยนะครับ มันมีอายุการใช้งานนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะนี่จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีคำนวณ เพราะฉะนั้นมันก็ ถึงเวลานะครับในการเปลี่ยนแล้วนะครับ หรือว่า maintenance นะครับผมนะครับ ซึ่งของผมที่มันเสียเนี่ยเพราะว่าไฟตกนะนะครับ คือไฟมันตกแล้วมันดับไป ผมไปเปิดเครื่องใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทีนี้มันไม่เย็นแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการไล่ไดอะแกรม ข้างหลังแผงเบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นแอร์นะที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์เนี่ยที่เป็นระบบ pneumatic ธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะไล่ง่ายครับ มันมีสายไฟไม่กี่เส้นมีอุปกรณ์ไม่กี่ตัวเองนะครับผมนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการสังเกตหรือว่าไล่ลายไฟไดอะแกรมนะครับของเจ้าตัวแผนผังแอร์นะครับผม ครับโอเคครับ หลังจากที่เราไป ไล่ไดอะแกรมไฟฟ้ากันแล้วนะครับผมนะครับเบื้องต้นนะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดจริงให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงสันนิษฐานว่าเจ้าตัว capa ตัวนี้เสียนะนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปิด test ให้ดูด้วยนะว่าเอ่อมันเสียงมันเป็นยังไงนะครับผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเปิดแอร์ให้มันทำงานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์มาวัดให้ชมนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมเปิดแอร์ให้ทำงานแล้วนะ พัดลมทำงานแล้วนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์เนี่ยยังเงียบอยู่นะ เดี๋ยวมาวัดไฟกันดูนะครับ อ่ะสังเกตที่มิเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมตั้งมิเตอร์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดที่ ไฟที่มาที่เจ้าตัว แม็กก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เช็คว่าตัว indoor นะสั่งงานมาหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราเอาสายไฟ สายดำนะนะครับ ไปจิ้มเข้าที่ตัว ของ neutral นะครับ ไปจิ้มที่ neutral นะ สายสีฟ้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับมิเตอร์ของเรานะ ต้องตั้งที่ย่าน เอ ซี วี นะครับผมนะครับ วัดไฟสลับเนาะนะครับ แล้วผมก็จะจิ้มไปที่ตัว สายสีดำนะครับ จิ้มไปที่ neutral นะ แล้วผมจะมาวัด ที่ขาแม็กนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งที่เป็นสีสีขาวนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณที่มาจากคอยล์เย็นข้างในนะ เดี๋ยวสังเกตที่หน้ามิเตอร์ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับผมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมตอนนี้มิเตอร์ผมขึ้นแล้ว สองร้อยสามสิบหก โวลต์นะครับ นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะ ตรงนี้จะเป็นด้านสวิตช์นะครับ นะครับ ตอนนี้มันทำการปิดวงจรไปแล้ว เนื่องจากว่าถ้า ปิดวงจรปุ๊บสาย main เนี่ยนะครับ สายไฟเนี่ยมันจะมารอที่ขาฝั่ง ขาหกนะครับ ของเจ้าตัวแม็กเงียบตัวนี้นะนะครับ แล้วมันจะจ่ายไฟเข้าไปที่พัดลมนะครับ ตัวแฟนตัวนี้กับตัวคอมเพรสเซอร์นะ แต่ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะ แต่แต่ผมจะวัดให้ดูก่อนว่า แม็กเงียบเนี่ยมันไม่เสียนะนะครับ วัดที่ขาสี่นะครับ เนี่ยจะสังเกตที่ขาสี่ก็มีไฟมา สองร้อยสามสิบหก โวลต์เห็นไหมครับ ดูที่มิเตอร์นะ ตรงนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราวัดไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงคอมเพรสเซอร์นะ มันมีเสียงนะครับ แต่มันอืดๆเบาๆนะ แล้วมันก็เหมือนสตาร์ทไม่ไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผม off เครื่องไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่าเอ่อคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันไม่ทำงานนะ มันจะมีเสียงออดเบาๆนะ ในกล้องนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ มันจะแบบออดขึ้นมาแล้วก็เงียบ ออดขึ้นมาแล้วก็เงียบเหมือนมันพยายามจะหมุนนะ แต่มันหมุนไม่ไปนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปยกเบรกเกอร์ลงนะ แล้วเดี๋ยวเรามาถอดเจ้าตัวเอ่อแคปรันออกมาเปลี่ยนนะครับผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ยกเบรกเกอร์ลงนะครับผมนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพราะเราต้องทำการปลดวงจรแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะถอดนะ เดี๋ยวผมทำ mark ไว้นิดนึงนะ ก็คือเจ้าตัวแคปรันนะ หรือว่า capacitor ตัวนี้นะครับผมนะครับ มันจะไม่มีขั้วนะนะครับ แต่ให้เราจำสายก็พอนะครับเนี่ยนะ มันจะมีสายที่เอ่อแยกฝั่งไว้นะครับ อันนี้คือคู่นี้นะนะครับ คู่นี้นะครับ ส่วนนี้ที่เป็นสายเดี่ยวนะ เดี๋ยวผมจะพันไว้นะครับ พันสายเดี่ยวไว้ จะได้ จำสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับ นี่นะ พันสายเดี่ยวไว้ อันนี้แล้วแต่ใครนะ ไม่พันก็ได้นะ จำสีเอาก็ได้นะ แต่ผมพันเอาหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วผมก็จะปลดออกมานะครับ ปลด เจ้าตัว ออกมาได้เลยนะครับ ปลดสายออกมาได้เลยนะ แบบนี้นะครับ ครับ ทั้งหมดเลยนะ ทั้งสามคู่เลยนะครับ แต่ทีนี้ตอนที่ปลดเนี่ยควรจะใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าตัว capacitor เนี่ยมันยังมีประจุไฟอยู่นะครับผมนะครับ เนี่ยเราก็ถอดมาได้เลยนะครับ นะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะนะครับ นะครับ ก็เส้นนี้อยู่ข้างล่างก็ดึงนะครับ ดึงมาเลยมันดึงได้เลยนะครับ ไม่มีล็อกไม่มีอะไรนะครับ ค่อยๆขยับนะครับ นะครับ แล้วก็ถอด capacitor มาได้เลยนะ ครับก็ให้เราเอาไขควงนะ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนะ ข้างหลังตัว capacitor ตัวนี้นะ ให้เราหมุนนะครับ นะหมุนแล้วก็ปลดออกมาได้เลยนะ ทั้งอันเลยนะครับ มันจะหลุดมาทั้งตัวเลยนะนะครับ ต้องระวังน็อตน็อตหล่นไปนิดนึงนะนะครับ นะครับ มันจะหลุดมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเอ่อเป็นยังไงนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าตัว อ่า capacitor นะ ที่เราไปถอดออกมาจาก แอร์เราเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาวัดไฟให้ดูนะครับ ว่ามันยังมีไฟอยู่นะ เวลาที่เราจับหรือว่าเราถอดมันออกมาอย่าเอามือไปแตะที่ขั้วนะครับ เพราะขั้วเนี่ยมันยังมีไฟที่เอ่อมันชาร์จไว้อยู่นะครับ มันยังไม่ถูกการ discharge นะ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ แล้วดูไฟที่ตัวมิเตอร์นะ นี่ครับ อ้าวไม่มีไฟเลย ไม่มีไฟเลยครับ เสียนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกใช้งานอยู่แล้วเราถอดมาเลยเนี่ย แล้วตอนที่เราวัดเนี่ยมันไม่มีไฟเลยเนี่ย อันนี้คือผิดปกตินะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง discharge ดูก่อนนะครับ วิธีการ discharge หรือว่าคายประจุมันนะครับ ผมจะใช้เป็น R Ceramic นะ หรือถ้าใครไม่มีก็เอาไขควงก็ได้นะครับ คืออันนี้มันเป็นวิธีบ้านๆนะ เอามาแตะที่ขั้วนะครับ แป๊บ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 จนไฟมันไม่มีนะนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น เจ้าตัว R กระเบื้องนะครับ นี่นะ ที่ไว้แป๊บนึงนะครับ นะครับ แล้วก็เอาออกนะ เพื่อจะทำการคายประจุนะครับ แล้วก็วัดอีกทีนะครับ มันไม่มีไฟนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดค่าความจุกันนะครับ ว่าค่าความจุในตัวเนี้ย มัน ยังมีอยู่ไหม หรือว่ามันยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ อ่านี่นะครับ ขึ้นตัว C แล้วนะ ผมจะวัดแล้วนะครับ ลองดูนะครับ แป๊บนึงนะ ใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ หนึ่งนาโนนะครับ เสียแน่นอนนะครับ นี่ อาการนี้เลยนะ เสียแน่นอนนะครับ เสียแน่นอนนะครับ อาการนี้คือเสียนะครับ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะ ไฟตกรอบเดียวเสียเลยนะครับ นะครับ นี่ นะครับ ขึ้นแค่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นาโนนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น C นะ ตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับ ค่าเดิมเลยนะ ก็คือ สามสิบห้า ไมโครนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับผมนะครับ ตัว C นะครับผมขนาดเนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ให้เราสังเกตที่ตัวค่าที่ระบุไว้บนตัว C เท่านั้นนะครับผมนะครับ ให้ค่าตรงกันนะ แล้วก็ส่วนโวลต์เนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับผมนะครับ นี่นะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่าค่าจริงๆนะครับ ที่เจ้าตัว C นี้นะครับ มัน มีค่าเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์วัดให้ดูนะครับ ผมก็จะทำการวัดนะครับ อันนี้เป็น C ที่ไม่มีขั้วนะ เราจะจิ้มขั้วไหนก็ได้นะครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเลยนะ ว่าเป็น สามสิบห้า เห็นไหมอันนี้คือค่าตรงนะครับ นี่นะครับ โอเค เราเจอสาเหตุแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัว capacitor นะครับ หรือว่าแคปรันตัวนี้มันเสียนะครับอ่ะให้ดูอีกทีนะ วัดให้ดูอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจนะครับ นะครับ มันขึ้นเป็นหนึ่ง เอ็น เอฟ นะก็คือนาโนนะครับเห็นไหม เสียแน่นอนนะครับ อย่างนี้คือเสียเลยนะไม่ใช่ว่าเสื่อมนะครับเสียเลยนะครับ เนี่ยเสียเลยนะครับ นะครับเวลาเราเลือกซื้อแคปรันนะหรือว่า capacitor เนี่ยนะครับ ของเจ้าตัวแคปรันคอมเนี่ยต้องซื้อค่าเดิมนะอันเนี้ยของเดิมมันเป็นสามสิบห้า นะครับไมโครฟาราดนะผมก็ซื้อเป็นสามสิบห้าเหมือนกันมานะครับนี่สามสิบห้าไมโครเหมือนกันนะ นะครับลูกนึงเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยนะนะครับซื้อแบบไหนก็ได้มันมีร้อยกว่าบาทก็มีนะแต่อันนี้คือผมซื้อแบบดีหน่อยนะครับก็ซื้อซื้อตัวนี้มานะนะครับสองร้อยนะ ซึ่งก็สามารถใช้งานด้วยกันได้และขนาดมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับไม่มีผลอะไรนะครับผมส่วนขานะตอนแรกที่มันมีสี่ขาเนี่ย สี่ขาด้านบนนะผมหักออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดอันตรายเวลาที่เราใช้ขาที่เราเหลือไว้นะครับมันจะโผล่ออกมานะผมก็หักออกนะครับเนี่ยครับหักออกไปสองข้างนะให้เหมือนกับอของเดิมนะครับเป็นแบบนี้เนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการ ใส่เข้าไปนะก็คือเหมือนเดิมนะ ซึ่งเจ้าตัวไอตัว สายรัดแคปรันเนี่ยมันก็จะสามารถรัดได้นะครับเนี่ยมันจะพอดีของเขาเลยนะ มันจะพอดีของเขาเลยนะครับแล้วก็สามารถใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปยึดกับเจ้าตัว คอมเพรสเซอร์ของเรานะมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับนี่นะครับก็เมื่อกี้ไปวัดให้ดูแล้วนะก็สรุปว่าเจอสาเหตุแล้วนะครับเป็นที่แคปรันนะแน่นอนเลยนะเพราะวัดแล้วเนี่ย ค่าความจุเนี่ยมันถอยไปจนแทบไม่มีเหลือเลยนะเป็นหน่วยแบบนาโนฟาราดไปเลยนะครับซึ่ง ของเดิมจะเป็นสามสิบห้าไมโครนะครับผมนะครับ จริงๆแล้วเจ้า capacitor หรือว่าแคปรันตัวนี้นะครับเวลาที่เขาเสื่อมเนี่ยนะครับคือค่ามันจะถอยนะอย่างเช่นใช้ไปนานๆนะมันอาจจะเก็บความจุได้แค่สามสิบสองหรือสามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าพวกนี้บวกลบก็ยังพอรับได้นะครับแต่ถ้าแบบหายไปทีสิบหรือยี่สิบไมโครฟาราดไม่ดีนะครับผมนะครับแล้วก็วิธีการเปลี่ยนควรเปลี่ยนค่าให้ใกล้เคียงกับของเดิมเพราะว่า ทางวิศวกรเนี่ยเขาได้ออกแบบมาแล้วนะครับว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับต้องใช้แคปรันนะอยู่ที่ค่าความจุเท่านี้เท่านั้นนะเราก็ควรจะใช้ให้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับผมนะครับแต่เคสของผมเนี่ยคือผมถอดไปวัดแล้วปรากฏว่าเสียเลยนะครับไม่สามารถเก็บประจุไฟใดๆได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะ เข้าไปใส่ในตัวเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูอาการว่าจะหายไหมนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปท่าเดิมนะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนี่นะครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็อาจจะขยับสายรัดให้มันได้ระดับนิดนึงนะครับผมนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราใส่สายไฟอะไรมันจะได้ไม่ ตึงมากไปนะครับ นะครับ เวลาทำงานควรใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าการนิดนึงนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะครับอันนี้ผมก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องไปไขแน่นมากนะเอาตึงแค่ตึงๆมือนะครับ เพราะมันไม่หลุดอยู่แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ตึงๆมือก็พอนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่ไฟนะ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ใส่นี้มันอยู่ข้างล่างนะ ตอนที่มันมาเดิมๆนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะ แล้ว ใส่นี้อยู่ข้างบนนะครับ ปึ๊บนะครับ จะเห็นได้ว่า ขาที่เราไม่ใช้เนี่ยมันจะโผล่มาอยู่ แต่ผมก็ตัดออกไปนะ เพราะว่าผมกลัวอันตรายนะครับ เอาเท่าเดิมนะ เอาเท่าของเดิมที่เขามีมานะครับ ข้างๆเนี่ยถ้าเราไม่ตัดมันก็จะโผล่มาข้างๆตรงนี้นะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นของเดิมนะ ของเดิมก็เป็นสีขาวแบบนี้ ไม่มีข้างๆออกมานะครับผมนะครับ โอเคก็เสร็จแล้วแค่นี้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะครับ วิธีการไล่ก็ตามในคลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด test ดูนะครับ ถ้าเปิดใช้งานได้ปกติก็คือจบงานนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ตรวจเช็คสายไฟ ไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ นะครับ ตรวจเช็คสายไฟก่อนเนาะนะครับ ตอนแรกคิดว่าเจ้าตัวแม็กเงียบเสียนะ แต่ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่า แม็กเงียบยังทำงานอยู่นะ เพราะดูจากพัดลมนะครับ ง่ายๆพัดลมตัวนี้ทำงานนะ เพราะว่าไฟเนี่ยมันออกมาจากแม็กเงียบนะ เห็นไหมมันจะมาเข้าที่พัดลมตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่คอมตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมไปยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเปิดจะติดไหมนะ นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดละ นี่นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ได้ยินเสียงไหม อันนี้คือเสียงคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ นี่ ทำงานแล้วนะครับ คอยล์ร้อนอุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้คอยล์ร้อนอุ่นแล้วนะครับ นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปิด job นะครับ นี่นะครับ ได้ยินเสียงไหม นี่นะครับ เสียงจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้นะ เสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนแรกมันไม่มีเสียงนะ มันมีแต่เสียงพัดลมนะครับ นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดฝาประกอบได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ปกติกลับมาเย็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับ แนวทางการตรวจเช็คนะครับ ก็ไม่ได้ยากเลยนะสำหรับแอร์ที่เป็น ระบบธรรมดานะ ที่ไม่ใช่ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะไม่มีแผง control นะ มันจะมีแต่แบบไดอะแกรมข้างหลังเครื่องแล้วเราก็ไล่ตามสายไฟว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมเราก็สามารถสุ่มเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ เปลี่ยนไม่ถูกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ลองดูย้อนกลับไปดูนะครับ วิธีการไล่ไดอะแกรมของผมที่ผม ทำไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่แอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วเป็นอาการเหมือนผมนะ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ แต่พัดลม หน้าคอมคอยล์ร้อนเนี่ยทำงานนะครับ ก็ลองตรวจเช็คไดอะแกรม ภายในตัวคอยล์ร้อนนะครับ ตามแนวแนวทางที่ผมลงให้ในคลิปนี้นะ ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะนะครับผมนะครับ ก็สรุปแล้วเป็นที่แคปรันนะครับผมนะครับ เนื่องจากตอนแรกนะผมสันนิษฐานไว้นะครับว่าเป็นที่แม็กเงียบนะ ซึ่งแม็กเงียบเนี่ยถ้ามันเสียเนี่ยถ้าแม็กเงียบเสียนะครับผมไปดูในไดอะแกรมเนี่ยสายไฟที่มันออกจากแม็กเงียบเนี่ยมันไปเข้าตัวพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพัดลมระบายความร้อนก็ควรจะไม่ติดด้วย แต่นี่พัดลมระบายความร้อนมันติดนะ เพราะฉะนั้นแม็กเงียบไม่น่าใช่นะครับน้ำยาแอร์ก็ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมันยังเย็นอยู่นะครับนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นที่ตัวนี้นะเนี่ยเหลือตัวเดียวแล้วที่ยังไม่เปลี่ยนนะ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ไม่หายนะก็คือคอมน็อกนะครับมีแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ผมหวังว่านะคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง หาอาการของแอร์ตัวเองอยู่นะว่าแอร์ไม่เย็นเนี่ย เป็นอาการเดียวกับของผมหรือเปล่านะครับ ถ้ามาเจอเป็นอาการเดียวกันเนี่ยก็ลองทำตามเป็นแนวทางกันได้นะครับผมนะครับ ก็พยายามจะอธิบายให้ละเอียดสุดๆแล้วนะนะครับ ในคลิปนี้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ เพราะว่าอันนี้ค่าเสียหายที่ผม เสียหายไปเนี่ยอยู่ที่สองร้อยไม่เกินนี้นะครับผมนะครับ ก็เปลี่ยนแคปรันก็ตามยี่ห้อเลยนะ เลือกยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ก็พยายามเลือกที่มันแบบดีสุดแล้วในท้องตลาด แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะนะครับผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นอาการเดียวกับผมนะ แล้วไม่ใช่แคปรันนะ ก็พิมพ์มาเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะ ผมจะได้มีความรู้ติดตัวนะครับ เวลาเอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็เออลืมบอกว่าข้างในเนี้ยมันเป็นซีแบบที่เป็นน้ำมันนะ แล้วสังเกตว่ามันบวมนะ เห็นไหมมันบวมไปนิดนึงนะ แต่มันยังไม่ระเบิดนะ บางเคสนี่คือซีระเบิดไปเลยนะครับผมนะครับ ก็จะเช็คง่ายเลย ก็คือระเบิดก็คือตัวนั้นเสียนั่นเองนะครับผมนะครับ แต่นี่มันดูเหมือนใหม่เลยเห็นปะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเราไม่วัดนะ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือวัดนี่เราแทบไม่รู้เลยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าไม่วัดก็ต้องใช้ไล่ไดอะแกรมแล้วก็สันนิษฐานเอานะ แล้วก็เปลี่ยนตัวที่เราสงสัยนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว เย็นฉ่ำเลยนะ